นางนิชาขออาพัฒน์ผู้อำนวยการสถานศึกษา พร้อมด้วยข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ร่วมกันจัดกิจกรรมส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ โดยนิมนต์พระเดชพระคุณ พระธรรมวชิระโมรี เจ้าอาวาสวัดยานนาวา และคณะสงฆ์จากวัดยานนาวาจำนวนเก้ารูป เจริญพระพุทธมนต์เพื่อเป็นสิริมงคลแก่บุคลากรในโรงเรียน ในการนี้ผู้บริหารและคณะครู ได้ร่วมกันถวายเครื่องจตุปัจจัยไทยธรรม และถวายภัตตาหารแด่พระสงฆ์ ณ ห้องจริยธรรมชั้นเจ็ด โรงเรียนวัดยานนาวา
ปีใหม่ดีนั้นย่อมปีย่อมดีกว่าปีเก่า พืชมีเง่าพอสิ้นปีทวีหัว เหมือนคนดี รีบทำดีไว้กับตัว ลดละชั่วเร่งทำดีทวีคูณเมื่อเช่นนี้ปีใหม่ดีย่อมดีแน่ อย่าเชิญแชร์ว่าความดีจะเสื่อมสูญ รักชีวิตก่อกุศลให้เพิ่มพูน เพื่อค้ำจุน หนุนชาติศาสตร์พัฒนาเถิด